อัดวิดีโอหน้าจอโทรศัพท์มาแล้ว อยากเอาใส่กรอบโทรศัพท์ แบบนี้ทำยังไง ไปดูกันเลยครับ
เริ่มแรกเราก็จะทำการหาโหลดเฟรมภาพก่อน ให้เข้าเว็บอากูนะครับ แล้วค้นหาคำว่า iPhone สิบหก พี เอ็น จี หรือจะเป็น iPhone สิบหก Green Screen หรือถ้าเพื่อนๆอยากใส่โทรศัพท์ที่เพื่อนๆต้องการก็พิมพ์ชื่อรุ่นไปได้เลย ให้ทำการโหลดมาใส่ในมือถือของเรานำคลิปที่เราอัดหน้าจอมาเข้าโปรแกรมตัดต่อ ตัดส่วนที่ไม่ต้องการออก จากนั้นได้หาเครื่องมือที่ชื่อว่า Overlay หรือภาพซ้อนนะครับ กดเพื่อเพิ่มภาพขึ้นมาได้เลย หลังจากที่เราเพิ่มภาพมือถือ พี เอ็น จี เข้ามาแล้วนะครับ จัดตำแหน่งเลยครับ ปรับขนาดเลือกว่าอยากให้อยู่ตรงไหน จากนั้นให้ไปที่คลิปหลักของเรานะครับ แล้วทำการขยายหรือย่อลงให้เท่ากับขนาดหน้าจอของโทรศัพท์ พอปรับขนาดให้เท่ากันแล้ว ให้เราหาเครื่องมือที่ชื่อว่า Mask นะครับ โดยครั้งนี้เราจะเลือกเป็นเครื่องมือที่ชื่อว่า Rectangle นะครับ ลาก Mask แล้วขยับให้มันพอดีกับโทรศัพท์นะครับ จากนั้นให้ไปกดปุ่มเล็กๆ ที่เป็นรูปโค้งนะครับ เพื่อปรับขนาดความมนของขอบนะครับ ให้เข้ากับหน้าจอโทรศัพท์ ใครที่โหลดฉากเขียวมาก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ การลบฉากเขียวก็มีคลิปสอนอยู่ในช่อง เพียงเท่านี้เราก็จะได้คลิปที่อยู่ในหน้าจอมือถือแล้วนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์กดติดตามกดถูกใจกดเซฟไว้ทำทีหลังได้เลยครับ